สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม AIKYU SAN นะครับผมวันนี้เรามากับทีมเรามีใบเฟิร์นมีน้องปาล์มนะครับแล้วก็มีเจ้ามอสนะครับ MS อะไรนะ
ว่า
MSTK ใช่ไหมมอสติ๊กเกอร์ไง
จริง ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วแหละต้องเปลี่ยนชื่อแล้วแหละ
วันนี้เราอยู่ที่สนาม PhanomAirsoft นะครับอันนี้กล้องมันอาจจะกลับด้านนะครับ อยู่ที่สนาม PhanomAirsoft เป็นสนามอะไรสนาม BB gun เนาะ เป็นสนาม BB gun ตอนนี้ยังไม่มีคนฮะเรามา เช้าเกินไปแต่เราจะ ตัดไปจัดกิจกรรมของเรากันก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม BB gun นะครับนี่ครับสิ่งที่เราเห็นนี่ห้องนี้ครับเป็นห้อง โชว์อาวุธนะครับแต่ตรงนี้กระจกมันจะสะท้อนหน่อยจะมีอาวุธอยู่ข้างในครับเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะเข้าไปถ่ายได้เปล่าต้องขออนุญาตพี่เขาก่อนนะครับ โอเคครับเราขออนุญาตพี่เขาเข้ามาในห้องแล้วนะครับนี่ครับอาวุธโอ้โหมีตั้งแต่ปืนพกนะครับอันนี้น่าจะเป็นไบสันหรือเปล่าไม่น่าใช่อันนี้ AK น่าจะเป็น AK นะเราบอกนี้ นี่ครับโอ้โหมีปืนเยอะแยะไปหมดเลยครับมีกระทั่งนู่นครับสไน อยู่ตรงโน้น โหแม่ง แต่ละอย่างวะมอส น่าสนใจมากเลย เอาปืนไหนเอาเลือกปืนไหนถ้าชอบเอากลับบ้านไปกระบอก คือแต่ละอย่างนี่อันนี้เราจับได้ฮะ
อันเนี้ย
โอ้โห หนักหนักมากจริงมอสมันหนักหนักลองจับดูมันหนักมาก
อุ้ยชักง่ายจังวะ
มันชักง่ายโอ้โหมันหนักนะมีน้ำหนักนะมันหนักจริงๆนะอันเนี้ยคือมันเหมือนเป็นปืนเหมือนจริงแต่ว่าเขาเป็นเพียงว่ามันเป็นปืนบีบีกันที่เขาเอาไว้ เล่นกันได้ฮะถูกกฎหมายด้วยต้องมีใบอนุญาตเปล่าวะไม่รู้นะอันนี้
น่าจะมี
เรามาดูวิธีการใส่แม็กกันก่อนนะครับนี่ ครับแรกฝามันจะปิดอย่างนี้ให้เราเปิดแก๊กลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามือกอง ไว้ ใส่จนกว่ามันจะเต็มก็ได้นะ น่าจะเกือบเต็มอ่ะอย่างนี้เต็มแล้วปัดออกกันน่าจะล้นเกิน เสร็จแล้วก็ปิดให้มันแก๊ก เสร็จแล้วมันจะมีหันหน้าแม็กไปทางนี้คือด้านที่แบบว่าใส่กับปืน เสร็จแล้วจะมีเกลียวด้านล่างนะเขาให้หมุนไปทางด้านหน้า หมุนไปทางด้านหน้าจนกว่ากระสุนมันจะออกมานี่ ครับผม จนกว่ามันจะขึ้นมาขึ้นมาแล้ว มันก็จะตันของมันเอง ใส่ได้1แม็ก ต้องใส่ให้น้องๆอีก แหมเลยไม่ลองฝึกกันเลย แต่ละคน โอ้มือสั่น แต่จริงๆแล้ว หมุนไปก่อน มันยังไม่ลง แก๊กแล้ว มันไปข้างหน้าจนกว่ามันจะออก ออกปุ๊บมันจะสุดของมันเองคือหมุนยังไงมันก็ไม่ออกแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกติกากันนะครับคืออยู่ในสนามเนี่ยห้ามถอดหมวกแล้วออกจากสนามให้ปลดแม็กออกทุกครั้งครับนี่เดี๋ยวพี่ก็จะมา อธิบายกติกาให้ฟังโอเค
โอเค BB gun นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ยิงโดนแล้วเราไม่ตายนะฮะ แต่สิ่งที่เสียหายคือลูกตานะครับ ไม่ว่าจะเกิดกรณีใดๆก็แล้วแต่ที่ในสนามห้ามถอดหน้ากากโดยเด็ดขาดนะครับ กติกาที่เราเล่นคือเป็นการยิง semi เท่านั้นนะครับ การยิง semi คือการยิงนัดเดียวนะครับ เราจะไม่เล่น auto กันนะฮะ แล้วแบตกูไปไหนวะเนี่ย ไม่มีอะไรมากเล่นให้สนุกขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โอเควันนี้เรามีกิจกรรมเฉพาะของกลุ่มเรานะนู่นเราจะยิงเป้าตรงนู้นเห็นมาดูนู่น เราจะเห็นกระป๋องสีตรงนู้นเห็นไหมซูมหน่อยซูมหน่อย กระป๋องสีตรงนู้น เราจะยิงกันคนละ10 นัดแล้วฟังเสียงว่า จะดังกี่ทีแข่งกัน
เลย จะยิงโดนสักกี่นัดเนี่ย
จะยิงโดนสักกี่นัดมาเรามาดูกันเริ่มจากเอาใครก่อนเอาใครก่อนไหม
โอ้ยอยากกู
เฮ้ยน้อยออกดิน้อยออกก่อน
เอาน้อยออกสิ
พี่
พี่ก่อนก็ได้พี่ก่อน
กูแม่นสุดอ่ะ
พี่อายุเยอะสุด
แม่งว่ากูซะแก่เลยชิบหาย พร้อมเต็มตัว อันที่หนึ่ง
ไปแล้วครับ
เอานะ
ไปครับจังหวะนี้ครับเขาจะยิงได้กินแล้ว อุ้ย
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วนับด้วยหนึ่ง
หนึ่งนะ
สองไม่โดนโดนหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองโดนหนึ่งแล้วนะ
สามแล้วหนึ่ง โดนสอง
สามโดนสอง
แม่นจังวะอุ้ย
สี่สี่โดนสาม
นับปะ สี่โดนสามอ่ะเฮ้ยแม่นจังวะ เฮ้ย
ห้าโดนสี่
ห้าโดนสี่ ไม่โดน
โอ้ยหกโดนสี่
เจ็ดโดนห้า
เจ็ดโดนห้า
แม่นจังวะ
เอ้ยแปดโดนหก
เฮ้ย
เก้าโดนเจ็ดเอ้ยเก้าโดนเจ็ดเก้าโดนเจ็ด
เจ็ด
เฮ้ย10ไม่โดนที่ฝ่ายโอ้โหเท่าไหร่วะ
เยอะ10โดนเจ็ดใช่ไหม
10โดน7 MVP มาแน่นอนไปมอสมอสนี่คือตามมอส
ไปคนแก่
เฮ้ย 82
สอง 82
82 93 92 12โอ้ได้สองเท่าไอ้บอสเลยเอ้ยกี่แพ้เอ้ย
9 ไป
เอ้ยสองคนชนะครับสองคนชนะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่ที่สนาม PhanomAirsoft นะครับเดี๋ยวจะถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่นนะถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่นนะถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่นนะ โอเคครับถ้าอยากจะสนใจหรือสอบถามเขานะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์แปะอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง AIKYU SAN ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเตรียมตัวดูได้เลยครับบ๊ายบายครับ